ครับ
สบายดีสบายดีเบิดทุกคนทุกคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนเช้าเนาะ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องจ๋าฝนน่ะก็ตกเช้าเนาะว่าสิพากันลงไปเก็บอีปูพี่น้องเพราะอีปูหลายเนาะย่างลงเมื่อวานก็ได้เก็บในบนทางแถวไร่นาน่ะ
แม่น
ฝนเริ่มยิบๆๆมาอีกแล้ว
ไป พี่น้องย่างเลาะเก็บกะปูแถวไร่นาแล้วก็แถวหนทางพี่น้อง
พอ พอสิมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าสิเก็บกระปูเนาะ เพราะว่าอีปูตัวใดที่ว่ามันถูกมองน่ะ มันตายไว
แม่น
ฝนเข้ามาอีกแล้วเฮ้ย
ฝนตกอีกแล้ว อะย่างเก็บกะปูกันพี่น้อง ฝนตก กะปูน่าสิไต่ ตามคันไร่คันนาพี่น้อง สิเก็บเมือบ้าน ย่างเฮ้ ย่างเมียจ๋า <laughs> ครับ
ใจมันโงมอยู่แม่นะ
ไป อ๋อ อีปู
อันนี้คืออีปู ตัวแม่
ว้าว
หัวมันมักอันนั้นลายใช่ไหม มันจะไต่เข้ามานำทางนะ
ไต่แถวหนทางพี่น้อง
มันมักไต่มานำทางน่ะเนาะ
แม่น คันฝนตกน่ะมันสิไต่ตามหนทาง
ก็มีแค่ให้หน้า
ก็เห็นแต่รอยรถเหยียบมัน มันไต่นำหนทางรถเหยียบมัน
ถ้ามันแดดไปให้ออกมาลายได้
แม่น บ่อนไร่นาน่ะเฮ้ยมันกินข้าวเราหลาย ลองย่างไปเบิ่งไร่นาก่อน
วันนี้สิบริยามโต้งพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาหามาล่างมายามเนาะ
แม่น ถามไปถามมาลา เอากะสิมาเก็บอีปูกันพี่น้อง ฝนตกลินอยู่ตอนนี้ เพราะว่าอีปูมันออกลายมันกินข้าวลายทางนี้อีปูมันลาย เฮ้ย
คนก็มาเลย เมียไต่เงาเงา
ใช่
ป๊าด
น้ำขอนนะพี่น้อง อืม
ฮู้
ใช้กาม ว้าว
กำบักใหญ่
ว้าวกามบักแง่ไปจีเลย แสบได้กามมัน
ตัวน้อย
ได้ให้เบิ่งดูมีหูมันนี่
ได้
หูกระปูนี่
มันเห็ดหูแล้วพี่น้องจ๋า
มันออกมาจากนี่แล้ว เออกระปูน้อย
ไม่ใช่
เด้อ๋อลิฟเข้าไปในหู
เห็นบ่
เนี่ยเนี่ย
น่ะมันกำลังบก
น้ำกำลังบกพี่น้องเข่าก็ออกแล้วพี่น้องทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยกระปูเฮ้ย
ฝนตกลิ้นเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย นี่พี่น้องจ๋า
โอ้น้ำคอน
โอ้น้ำมันขอนดู
เด็กอีกกระปู
เห็นอยู่
เออ
อาถ่ายลงใกล้ๆดู มันกระปูลายพี่น้อง
นี่เลยพี่น้อง
อีปูมันลาย
นี่นี่ห้อยอันนี้คือบ่แม่นหยังนะพี่น้อง กระปูกินเข่าพี่น้องกัดเข่ามึง นี่ นี่คือดำงามแล้วแต่ว่ากระปูกัดพี่น้อง เป็นห้อยมีห้อยกระปูกระปูลายทางนี้พี่น้อง
ป่าบ่อยู่หนวดเนี่ย
ป้าเหรอ
เห็นบ่
อืม
น้ำกำลังสิเกาะนะคนมันมาตกตลอด
แม่น
ว้ายไปท้าเปล่า
ฮะ
อ้าว เอ๊ะ
หืม <laughs> เฮ้ย ว้าวอีกกระปูพี่น้อง
โอ้เขาย่างมาพอดีมันหักเด็กละคุณเห็น
เจ้ามีปลาขอนเดียวนะโอ้นี่พี่น้องเขา นี่คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระปูกัดพี่น้องเขา
เฮ้ย
ฮะ
ได้อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว โอ้มานแท้ว่าจัง
มันเนียมในตัวนี้นะ
ใช่
มันอีเป็นตัวเนียมบ่เอาเนาะ
อืมปล่อย
ยังอ่อนอยู่
มันยังอ่อน มันถ้าการลอกคราบนะเนาะ อืม
ว้ายนี่เลยเฮ้ย หลายแท้ให้นี่นะ
โอ้ยน้ำมันอันได้ได้ให้น้ำขอนเด้
เนาะ
อืม
โอ้ยยังเนียมอยู่นี่
อืม ลอกคราบ
ว้าวเฮ้ย
หืม โอ้
หลายอะไร
พี่น้อง อืม
นี่
น้ำมันขอนแล้วมันมีลายเหรอ
กว่าสิเมื่อแล้วก็เลยหาเก็บเมื่อซะมัน
แต่ห้อยกระปูกัดเขา ปะ
มันได้แต่งงามอยู่
ใช่ นี่
แม่นดอกเก็บอีปูพี่น้องอีปูลายแค่หุบนี่
ว้าวพี่น้อง ว้าว อีปู
อีปูลาย
เอาไปเห็นยังให้เมนู
ฮะ
เอาไปเห็นยังจะเสียไปเห็นยัง
ว่าจะเอาไปปิ้งตำเห็ดแจ่วเนาะ
อืม
หรือว่าเอาไปทอดกินกับตำหุ่งก็แซ่บ
แม่น
เห็ดไปหลายอย่าง มันมันแล้ว
มันมันแล้ว เบิ่งให้หน้าน้ำขอนๆนะเฮ้ยอย่างเหรอเบิ่ง
หลายเนาะ
เออน้ำขอนๆน่ะมีหลาย
ป่าได้อยู่ๆอยู่เพราะว่าเฮ้ย
ปลาบ่
โอ๊ะ
หึ บ่เนื้อได้อีปูอีก
พี่เฮ้ย
ฮะ
ใต้งอมๆอยู่
โอ้
พี่ ป้าเข่าพี่
อ้า ว
อ้าว
อ้าวแม่หยุดไฟแล้ว ไว้ไว้
อ้าว
โอ้
เจ้าจะหนีข้าไม่ได้
น่าพี่น้อง
ตัวผู้
เออ หน้าเฮาลายอีหลีกระปู แต่หน้าเฮาเลยเขา
ตัวแม่ค่ะ
กัดเขาบ่ได้หยัง
ใส่งอมๆอยู่ดอก
อืม ครับ
อ้าวคือไวแท้ ให้แต่ตัวเดียว สั่นนี่ดองอัน
อือหือ ดองแซ่บ
ดองน้ำปลาเนาะ เอาสิตำหุ่งนะพี่น้อง
มันน้ำขอนๆแบบนี้ตามมีเนาะ
แม่น
มีลาย น้ำขอนๆ ไป อย่ามาทางพี่
เฮ้ย
หึ
จับกุบโดบพี่
ใช่
เอาไปไว้เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าไป
อ้า ค่อยเดินนั่นค่อยหมุนป้าเข้า
<laughs> บ่ทันเด้นะ <laughs> หมุนปลาเขาไปเลย
ก่อนถ้าบติมันก็อยู่ซื่อๆอยู่พ่อจะไล่คุบมันไปบำๆเลย
โอ้
น่ามันจะขอนะได้เลย
อืม
ขอคือสิละ
ใกล้แล้วสิได้อันเกี่ยวข้าวแล้วก็นั่นพี่น้อง จับปลาขอนกันพี่น้องใกล้แล้วน้ำเริ่มขอนแล้ว
เนาะ นี่ฮะสิได้หน้าให้ง่ายๆนะพี่น้องฝาขอนนะเนาะ
นี่ เฮาสิได้ไหใหญ่ไหนี่แล้วก็ไหนี่พี่น้อง
แต่มันมาบูดเลย
สองไหนี่มันแบบสามไหนี่มัน มีปลาขอปลาดุก ส่วนหลายปลาขาว ปลาปากพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆสำแคนสำหยังปลาขอนะ
โอ้ ไอ้สองตัวเออเออเออ มันแล่นไวเลยแนะนำนะเฮ้ย
<laughs> อืม มันบ่เข้าบ่ค่อยเห็นมันนำนะ
อืม มันจะมักอยู่นั่นนี่นะ
เป็นหม่งอยู่ อืมผักขะแยง ขะแยงงามงามหอม
อ่อนเนาะ
ไป ไปเบิ่งไส้เขาด้วยไกลๆ เพื่อ ให้นี่แหละพี่น้อง
อันนี้คือไส้พี่น้อง หลายคนอาจจะบ่ฮู้เนาะมันเป็นแต่ข้าวตะกี้พุ่นเลยพี่น้องใส่ไส้บ่มีเลย
วางไว้
ใส่ไส้ก็คือว่าย่านป่าบึงมันบ่ลงดอกเฮ้ย
อืมบ่มีน้ำเลย
มันก็ฮู้ว่ากับดักเนาะ ตัวนี้ก็บ่มี
เก็บอีปูต่อเลย
บ่ไง
ไป
ไต่งุมๆอยู่นี่ พี่น้องฮู้บ่กระปูน่ะเป็นหยังเพิ่นจังอันเด้มาสิกาดเฮา เพิ่นเห็นเฮาน่ะสองขาเพิ่นเพิ่นลายขาแล้วเฮาน่ะสิล้มเพิ่นว่าเฮาสิล้มแล้วเพิ่นง้างใส่
ฮะ
กัด
แม่นบ่ รอหับบ่
เพิ่นเห็นเฮาสองขาโอ๊ยเขาสิล้มได้มนุษย์นี่เพิ่นว่าเพิ่นน่ะลายขา
เออ
เพิ่นละเลยเอาอันง่ามเพิ่นมาในจ้องสิกัดเฮานี่
จ้องสิหับไว้สิเออมันเห็นอันนี้เอ้ยสิเราจะล้มจะล้มนะบ่
พี่น้อง เพชรถ้วยถือกระปูมีจักขา
เออ <laughs>
ลองกลับเมื่อเนาะ
แม่นี่เลาะทางนี้ให้กับปูลาย
เวลาเจอ ได้ใส่อันหนึ่ง
อืม ตัวนี้คืออยู่นะ
บ่มี มันเห็นน้อยเออมันก็หูแล้วว่ากับดักขนาดกระปูยังบ่เข้าเลย
อืม
ก็เลาะเมื่อปะ
อ่ะ
ทั้งพูดลายบ่หนังของ
ครับ
อืมเฮ้ยพี่ น้องจ๋าเห็นบ่งมๆอยู่นี่
นี่พี่น้อง เจ้าขึ้นมาด้วย อือหือ
ป้าเถอะ
อีงามใหญ่
ได้ช่องโตได้งามไง
อีกระปูงามใหญ่พี่น้อง
มันกระปูเขาจับนั่นนี่นะมันนานตายได้
แม่น
ตัวเขาใส่มองมันตายไว้
มันถือหัดอยู่ในหม้องเด้
นี่
มันแช่น้ำหึง
นัดขามัน
มันก็เลยแบบตายง่ายทั้ง
คนก็เริ่มมาอีกแล้วพี่น้อง
ครับ พี่น้อง
แม่กบโดดอยู่ คันเวลาเฮาติ่งแล้วเพิ่นแล่นไวใส่นี่
จ้าเอ โอ้ยขอชิลมนะครับคนนี้ <laughs> จะอยู่เห็นยังอ่ะ
นี่เด้เอาอยู่น้ำกัดเด้
ฮะ เอออยู่นำกัน
ตัวเมียอันนี้
ตัวเมียกับตัวผู้
โอ้ยเฮ้ยเขาหักงามมัน มันก็เกิดเนี่ยมันได้ตัวหนึ่ง
อือ
ว่ามันยังเป็นเนี่ยมีสะพอมยังอยู่แล้วนี่
เออ มันยังเป็นเนียมันลอกคราบพี่น้อง
อยู่บ้านถ้าเราบ่มีให้เก็บแล้วพี่น้องกระปูนี่เนาะ
แน่นทางนั้นเก็บยากยากทางนั้น
แต่อยู่พี่ยังลายเขาขาดยังลายยามแบบหน้านะ
ทางนี้นะร้ายโพดพี่น้องเลย
โอ้ย เขียดแต่แอะ
จะใส่เบ็ดปลา
น้ำมันขุ่นแล้วมันบ่ค่อยอยากเห็น
แม่น น้ำใสจักหน่อยนี่ก็มาอั่น เอาปลาขอนแล้วพี่น้องนี่ให้นี่ น่าให้สลอยเพิ่นเบิ่ง
ถ้าเรามาเอาตอนดำนาแล้วหลายหลาย
อืม โอ้เสียงปลาอยู่กลางไหนาพี่น้อง
เขาแลมบงบ่ได้ลงมาหาใส่เบ็ดเนาะ
อืม
ไปแล้วไปแล้ว
ไส โอ้ <laughs> โอ้ไส ว้าว
อยู่ในดงป่าข้าวอีก่ำพี่น้องจ้านี่ ข้าวอีก่ำเนี่ย
ข้าวก่ำ
แม่น เอิ้นข้าวอีก่ำ ใช่คือว่าเนมาเห็นนี่ พี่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  โอ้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  กระปูนี่มาลักกินเขียดอันนะเขานะโอ้หลายอะไรเฮ้ยอยู่พี่นะ
หมด บ่
เออ
กระปูนี่แหล้วกินเขียดกินนั่น
เออ
เขา
กระปูนี่ได้เอาเขียดอีกอย่างเขาไปกิ้นนะ
โอ ขี้กระเดือนเขาเจ้าเฮ้ยทาง
แม่นบอก มันอยู่น้ำห่มนี่มันลายเลยพี่ปู
แม่น ออกมาบัดนี้
คนหมุนเข้ามาคนลืมเบิ่ง
นี่พี่น้อง
อันนี้คือข้าวอีก้ำเขาจะมักเอาเพข้าวสังขยาเนาะ
นี่คือ ข้าวก่ำพี่น้อง แม่น
เขาจะเอาไปป่นกันกับข้าวเหนียวเวลาเห็ดนะ
มันสิได้มีสีเด้พี่น้อง
แม่นสีมันจะเป็นสีแหละสีสีก่ำอะไรพี่น้อง
สีก่ำ แม่นสีแหละสีก่ำนะพี่น้อง
พ้นมาแล้วเฮ้ย
เนาะมันขึ้นอันนี้งามเนาะ ข้าวก่ำ
พ้นมาแล้ว
ฝนก็ตกพี่น้องจ้ะ ย่างเก็บตามฝนตก
เฮ้ยข้าว ข้าวก็ปล่อย ยังไง
เข้ากับเจ้า <laughs>
ป๊าป๊าพ้นมาค่ะ
เมียก็งามอยู่แล้วเนาะ ปื๊ย ครับ
เอ้ยอย่า เอ้ยอย่า
โอ้บีเอาเลย บีเอาคาหูเลยเว้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ย จกเอาคารูเลย
เพราะมันตื้นๆหนึ่งเนาะแล้วมันอยู่ในหูนะ
แล้ว
คันให้โจกลงโหลดชอกับบอกกล้าที่กัน
แล้ว ไป ครับ
พี่น้องเขา
โอ้เห็นกระปู โดดจับกระปูต่อ
ตรงนี้เขามันเหลืองเลยแหละนี่
อืม
เบิดเดือดนี่ได้เกี่ยวแท้รถ
เรื่องแล้วพี่น้องเขา
ถ้าแม่น้ำบ่ฮึ่มมันแห้งเหลืองแล้วปะนี่เนาะ
แม่น น้ำยังหึมอยู่ ปูหลายหลายพี่น้องมาเด้อเก็บกระปูนำกันพี่น้อง ฝนตกลิน
บ่เดือนนี้ก็ได้เกี่ยวนะ
เก็บกระปูตอนฝนตกลินพี่น้อง
ได้เกี่ยวนี่ได้เบิดเดือนนี้เนาะ
แม่นะเบิดเดือนนี้ได้เกี่ยวแล้วครับ
ให้นะก็แม่นเนาะ
แม่น
สองให้
แม่นเลย ครับ โอ้ยเฮ้ย <laughs> เบิ่งเฮ้ย
เบิ่งแน่พี่น้อง
ผลงานไห้นี่
ผลงานกระปูกัดนะ
อีปูกัดพี่น้องไห้นี่
จะสิบายว่ากระปูลายจังไดเนาะ
ที่ใบร้ายยังได้เบิ่งพี่น้อง
เบิดห้วยเกือบสิบมัดแล้วขาวมันงาม
โอ้ยขาวงาม
แต่มันเป็นขาวอีเตี้ยตัวนี้
กระปูเห็ด
มันงามบ่ค่อยงาม
เนาะเฮ้ย
แม่นหญ้าเหยียบมันพักแวนเหยียบ เมื่อพ้นมาอีกเลยพี่น้องจ้า พ้นนักกระเช้ามาเก็บกระปู
ฝนตกมาแล้วพี่น้อง
นี่อีปูของเรา
อ๋อปูพี่น้อง ล้างน้ำซะก่อนพี่น้อง
อ้า ย่านะ
<laughs>
เอฟเด้
เรียบร้อย
มันได้บักหลายหนึ่งพี่น้องจ๋าละ
พี่น้อง
เมื่อหาปีงามผู้งามบักใหญ่หนึ่งตัว
อืม ปล่อยมัน
งามบักใหญ่ หลายงามผักขะแยง
อือหือพี่น้อง
ใครหุ่มให้เนี่ย แต่บักหลายหนึ่ง ถ่ายเสื่องอยู่บ่
ยังดืนมาหันมา เอ๊
เก็บอีปูพี่น้องพ้นกับมาไล่แบบนี้
ไป ฝนไหลแล้วพี่น้องฝนตกลิน
เมื่อเห็ดกินข้าวเช้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สำหรับก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจสลอยเด้อพี่น้องจ้า
แม่
ไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
พอกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี